9 วิธีหนีโรคไตนะคะ โรคไตเนี่ยก็เป็นโรคที่หลายคนเนี่ยรู้จักแล้วก็มีคนที่เป็นโรคไตเนี่ยป่วย แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคไตเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ หลายคนก็มาติดต่อถามบีนะคะว่าเอ้ยทำยังไงดีอะไม่อยากเป็นโรคไตเลยบีก็ชอบไปดูข้อความบทความทางต่างประเทศนะว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาดูแลเรื่องสุขภาพอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เอาเรื่องสุขภาพว่าเขาดูแลอย่างนี้นะ เพื่อที่จะไม่เป็นโรคไตกัน คือมันมี 9 วิธีที่จะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรง แล้วก็เลยทำให้ไตของคุณเนี่ยแข็งแรงไปด้วยนะคะ ข้อ 6 เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยจำกัด การดื่มแอลกอฮอล์ คือจะบอกว่าห้ามเลยก็แบบบางทีมันก็ทำร้ายจิตใจไป เพราะบางทีเราก็มีปาร์ตี้ แล้วก็มีสังสรรค์อะไรนะคะ เขาก็บอกว่าดื่มได้ แต่ว่าให้จำกัดหน่อย เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยวันละ2แก้วได้ ผู้หญิงวันละแก้วพอไหว อย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่คุณควรจะเพิ่มแล้วก็ดื่มบ่อยๆนะคะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยจะช่วยให้ไตคลายเครียดค่ะ เพราะว่าเวลาที่ไตกรองของเสียได้แล้วเนี่ยนะคะ เขาจะได้เอาทิ้งทางปัสสาวะ เพราะว่ามีน้ำเปล่าที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยแหละ ไปเป็นน้ำปัสสาวะเอาของเสียทิ้งให้นะคะ ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเราดื่มน้ำน้อยนะคะ ไตกรองของเสียเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนค่ะ ไม่มีน้ำนำพาไปเป็นปัสสาวะค่ะ ไตจะเครียดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยควรดื่มน้ำเปล่านะคะ เยอะๆนะคะ วันหนึ่งอย่างต่ำก็ลิตรครึ่งถึง2ลิตรกันเลยล่ะค่ะ